เรียนอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโปรแกรมการประถมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะมุ่งเน้นพัฒนานักศึกษาครูที่มีความรู้และประสบการณ์ เพื่อช่วยพัฒนาระดับการศึกษาของชาติค่ะ แล้ววันนี้พวกเราจะแบ่งเป็น ห้า หัวข้อหลัก เพื่อทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นค่ะ
หัวข้อที่หนึ่ง ความเป็นมาและวิสัยทัศน์ของหลักสูตรค่ะ หัวข้อที่สอง หลักสูตรและรายวิชาค่ะ
หัวข้อที่สามคุณลักษณะนักศึกษาครับ
หัวข้อที่ สี่ โอกาสและเส้นทางอาชีพค่ะ และหัวข้อที่ ห้า สรุปความรู้ค่ะ
หัวข้อที่หนึ่ง ความเป็นมาและวิสัยทัศน์ของหลักสูตร หลักสูตรการประถมศึกษาจัดทำขึ้นเพื่อผลิตบัณฑิตครูที่มีคุณภาพ ทั้งทางด้านวิชาการ ทักษะการสอนและจิตวิญญาณของความเป็นครู วิสัยทัศน์ของหลักสูตรคือการสร้างครูที่มีคุณภาพระดับมาตรฐาน มีคุณธรรมจริยธรรม และสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ค่ะ
หัวข้อที่สอง ทางด้านหลักสูตรการศึกษา หลักสูตรควบคุมทั้งวิชาพื้นฐาน และวิชาเอกเฉพาะการประถมศึกษา นอกจากนี้นักศึกษายังได้เรียนรู้การสอนทางด้านภาษา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา และการบูรณาการความรู้ เพื่อนำไปจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ตั้งแต่การสังเกตการสอนไปจนถึงการฝึกสอนจริงในโรงเรียน
หัวข้อที่สามหลักสูตรนี้ไม่ได้พัฒนาเพียงทักษะวิชาการ แต่ยังเน้นพัฒนาทักษะที่สำคัญเช่น การพูด การฟัง การอ่าน การเขียน และการทำงานเป็นกลุ่ม และที่สำคัญยังพัฒนาทักษะคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมอีกต่อไปครับ
หัวข้อที่ สี่ โอกาสและเส้นทางอาชีพ เมื่อเรียนจบจากคณะครุศาสตร์โปรแกรมการประถมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแล้ว บัณฑิตสามารถประกอบอาชีพเป็นคุณครูได้ทั้งภาครัฐและเอกชน และสามารถเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น คือปริญญาโทด้านการศึกษา นอกจากนี้บัณฑิตยังสามารถประกอบอาชีพในหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เช่น การพัฒนาการศึกษาหรือวิชาการทางด้านการศึกษาอีกด้วยค่ะ
สรุปนะคะ นักศึกษาหลักสูตรนี้ยังได้เข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่ายอาสาพัฒนาการเรียนรู้ และการฝึกอบรมวิชาชีพครู ทั้งหมดนี้ช่วยพัฒนาประสบการ และคุณลักษณะความเป็นครูที่สมบูรณ์ด้วยค่ะ
ดังนั้นหลักสูตรการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จึงเป็นเส้นทางสำคัญที่จะช่วยสร้างครูที่มีคุณภาพ ให้กับสังคมและประเทศชาติเราค่ะ
ช่วงคำถามยอดฮิต
ค่ะ แล้วคำถามที่เด็กเด็กๆอยากรู้นะคะ ก็คือว่าสีประจำสาขาการประถมศึกษาเนี่ยคือสีอะไรคะ
สีประจำสาขาของเรานะคะ ได้แก่นี่เลยค่ะ สีฟ้านะคะทุกคน การที่เราจะต้องใส่โบใส่ป้ายนะคะ จะเห็นได้เฉพาะรุ่นพี่ปีหนึ่งตอนน้องเข้ามานะคะ น้องก็จะอยู่ปีหนึ่งพี่ก็จะอยู่ปีสองแต่ก็จะต้องใส่อยู่เพราะว่ารอรุ่นพี่ปีต่อไปมาปลดโบปลดป้ายให้นะคะ เพื่อที่จะส่งต่อให้รุ่นน้องค่ะ
ค่ะ และคำถามต่อไปนะคะทำไมพวกพี่ๆถึงเลือกเรียนการประถมศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรคะ
แน่นอนนะคะว่าการที่เราเลือกเรียนการประถมศึกษาเป็นการที่เราศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ และอย่างที่สำคัญนะคะ การประถมศึกษาเป็นสิ่งที่ต้องการอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะคะ มีชื่อเสียงทางด้านผลิตครูพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพนะคะ
ค่ะ และคำถามที่สามนะคะ เนื้อหาการสอนในการประถมศึกษาเนี่ยมีอะไรบ้างคะเรายากหรือเปล่า
เนื้อหาการสอนนะคะก็จะมีเกี่ยวกับจิตวิทยา ภาษาไทยทั่วไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับหลักสูตรของเราค่ะ
ค่ะ และคำถามที่สี่นะคะ การประถมศึกษามีค่ายจิตอาสาไหมคะ เพราะว่าอยากไปค่ายจิตอาสามากๆเลยค่ะ
ครับในส่วนของการประถมศึกษาของเรานะครับ จะพัฒนานักศึกษานะครับให้มีความเป็นจิตอาสาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในการออกค่ายนะครับมีอยู่แล้วนะครับในทุกๆปีนะครับ ซึ่งในอาจารย์ในสาขาของเรานะครับ ก็จะมีอาจารย์ที่ทำเกี่ยวกับค่ายนี้โดยตรงนะครับ แล้วในมหาลัยของเรานะครับ ยังจะมีค่ายจิตอาสาพัฒนาอยู่ครับ
ค่ะ และคำถามที่ห้านะคะ ครูประถมศึกษามีคุณลักษณะสำคัญอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกนะคะ พูดเก่ง พูดจาฉะฉานเรียบร้อย ถ้าสมมติว่าใครพูดไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถเข้ามาเรียนในโปรแกรมนี้ได้นะคะ สามารถเข้ามาได้ เพราะว่าจะมีอาจารย์นะคะ ช่วยพัฒนาเราในด้านนี้ค่ะ
ค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูเป็นเด็กชนเผ่า หนูสามารถมาเรียนในคณะครุศาสตร์โปรแกรมการประถมศึกษาได้ไหมคะ
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโปรแกรมการประถมศึกษาของเรานะครับ เปิดกว้างเปิดโอกาสให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชนเผ่านะครับกะเหรี่ยงม้งหรือว่าคนไทยทุกทุกชั้นนะครับ เราไม่มีการแบ่งชนชั้นนะครับ เราเปิดรับอยู่แล้วครับ แถมเรายังมีการพัฒนานะครับ ทักษะการพูด การฟังการอ่านการเขียนให้เพื่อนๆที่เป็นชนเผ่านะครับ หรือว่าคนที่มีปัญหาในด้านนี้นะครับ ด้านการพูดหรือว่าการอ่านการฟังการเขียนเรายังพัฒนาอีกต่อเนื่องครับ
แล้วสุดท้ายนะคะ พวกพี่ๆนะคะ อยากขอเชิญชวนน้องๆนะคะ เข้ามาเรียนที่โปรแกรมการประถมศึกษากันเยอะๆนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ